สวัสดีค่ะ จุริพรศรีชินเลิศนะคะ ชื่อหลินค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ มาอัปเดตค่ะ หน้าอก 22 วัน ก็รู้สึกว่าหน้าอกมันเริ่มจะนิ่ม ทั้งๆที่เรายังไม่ได้นวด จากที่เราลงโซเชียลไป ก็มีคนทักเข้ามาถามว่าไปทำที่ไหนทำไมสวยจัง หน้าอกสวยมาก ก่อนที่จะมาทำใช่ไหมคะ หน้าอกมันเป็นริ้ว เป็นคลื่นทำให้เราไม่มั่นใจในการแต่งตัวใส่เสื้อผ้า แล้วพอเรามีปัญหาเรื่องนี้เราก็ไม่กล้าที่จะแต่งตัวเซ็กซี่ค่ะ ก็เลยแบบเข้ามาปรึกษากับคุณหมอ หลังทำเสร็จใหม่ๆสำหรับตัวหลินไม่ได้เจ็บขนาดนั้นค่ะ เจ็บระบมนิดหน่อยประมาณวัน2วันค่ะ จริงๆหลินก็เดินตั้งแต่วันแรกทำอะไรด้วยตัวเองตั้งแต่วันแรก แต่มันก็ถ้าแบบคล่องตัวเลยก็ประมาณวันที่3อะค่ะ คุณหมอสั่งห้ามอะไรเราก็ทำตาม แล้วก็ ทานของที่ไม่ใช่แบบของทะเล ไม่ใช่แบบของหมักของดอง นอกนั้นเราก็ทานปกติ รุ่นพี่ที่เป็นนางแบบแนะนำมาค่ะ คุณหมอเขาเป็นถึงอาจารย์ แล้วก็ไหนๆพี่ที่สนิทเราแนะนำก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ ไม่ได้คิดนาน <laughs> เดี๋ยวหลินจะมาอัปเดตนะคะว่า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหลังจากนี้จะเป็นยังไงรอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุริพรศรีชินเลิศนะคะ ชื่อหลินค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ มาอัปเดตค่ะ หน้าอก 22 วัน ก็รู้สึกว่าหน้าอกมันเริ่มจะนิ่ม ทั้งๆที่เรายังไม่ได้นวด จากที่เราลงโซเชียลไป ก็มีคนทักเข้ามาถามว่าไปทำที่ไหนทำไมสวยจัง หน้าอกสวยมาก ก่อนที่จะมาทำใช่ไหมคะ หน้าอกมันเป็นริ้ว เป็นคลื่นทำให้เราไม่มั่นใจในการแต่งตัวใส่เสื้อผ้า แล้วพอเรามีปัญหาเรื่องนี้เราก็ไม่กล้าที่จะแต่งตัวเซ็กซี่ค่ะ ก็เลยแบบเข้ามาปรึกษากับคุณหมอ หลังทำเสร็จใหม่ๆสำหรับตัวหลินไม่ได้เจ็บขนาดนั้นค่ะ เจ็บระบมนิดหน่อยประมาณวัน2วันค่ะ จริงๆหลินก็เดินตั้งแต่วันแรกทำอะไรด้วยตัวเองตั้งแต่วันแรก แต่มันก็ถ้าแบบคล่องตัวเลยก็ประมาณวันที่3อะค่ะ คุณหมอสั่งห้ามอะไรเราก็ทำตาม แล้วก็ ทานของที่ไม่ใช่แบบของทะเล ไม่ใช่แบบของหมักของดอง นอกนั้นเราก็ทานปกติ รุ่นพี่ที่เป็นนางแบบแนะนำมาค่ะ คุณหมอเขาเป็นถึงอาจารย์ แล้วก็ไหนๆพี่ที่สนิทเราแนะนำก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ ไม่ได้คิดนาน <laughs> เดี๋ยวหลินจะมาอัปเดตนะคะว่า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหลังจากนี้จะเป็นยังไงรอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ